อ่าและสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Destiny สอง อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำ quest หลักต่อนะครับ เป็นอ่าในเรื่อง tutorial อะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวเราลงไปที่ Cosmodrome ไปหาคุณชอกันก่อนเลยนะฮะโอ้ โอเค หลังจาก part ที่แล้วที่เราไปทำ quest เอา อาร์ พี จี อันนี้มาครับผมก็เสร็จ quest เรียบร้อยมาคุยกับคุณชอก่อนนะครับโอ
According to that schematic you found, the power grid here is linked to a dormant comms array.
้
That array should be pulling plenty of juice from the grid, but it's offline. If we spin it up, it might stop the overload and get us to the superconductor. Trick is, you need to be at two places at once to reboot, the array itself and the power station. To top it off, Navota is still out there, so you need to watch yourself. I'm not losing any more Guardians today.
เอาล่ะรับทราบแล้วคุณชอ ตอนนี้เราก็ได้เป็นปืนใหม่มานะครับ เป็น Night Watch เนาะ เป็น Scout Rifle นะครับ ไม่รู้ว่า ต่างจาก Sniper Rifle ยังไงนะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนเนาะ อ๋อ อยู่ในโหมดปกติเลยนะฮะ คู่กับ shotgun แล้วกันเนาะ น่าสนใจจริงๆ Scout Rifle อ๋อ ทดลองใช้ เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโคตรแรง โคตรแรง แถมรัวด้วยนะครับ รัวแรงจริง sniper full auto ชัดๆนะฮะ แต่ว่ามัน มันจะ อุ๊ย กระสุนสิบเก้าเลยเหรอ อุ้ย กระสุนสิบเก้าเลยครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแรง แบบแรงมากเลยนะ แต่ว่าแรงไม่เท่าลูกโม่เรานะครับ ผมว่า ใช้ลูกโม่ดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> ลูกโม่ยังง่ายกว่านะ ผมแบบชอบใช้ลูกโม่กว่า เอาเป็นลูกโม่แล้วกันเนาะ โอเค อ่า มารับตรงนี้นะครับผม Start Quest Mission yeah Holy shit dude
We need to get that array operational to balance the power grid. I can reboot it from the station out here, but not while the systems are in lockdown.
เพียบเลยเว้ย เดี๋ยวไป ก่อน โอ้โห
Find the central terminal.
มีทั้ง Hive มีทั้ง Fallen นะ ครับ
Patch me from there.
เยอะจริงๆนะพวกเองอ่ะ เดี๋ยวต้องเจอ shotgun หน่อยแล้ว อุ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปก่อนดีกว่า เออเออเออ
This is a Golden Age facility,
อุ้ย อุ้ย
lost during the collapse hundreds of years ago. It's amazing parts of it are still functioning.
รีบไปก่อนดีกว่า ว่าไง
If Shaw's right, activating the array should stop this arc energy from overloading.
อ่ากลับมาสู่ฉากผีของเราอีกแล้วนะ ตรงเดิมเลย
The Hive nest in the shadows.
โอ้โห
They'll be on the move soon enough.
จะไฮป์เยอะจังวะ
The Fallen are territorial,
เฮ้ยไปก่อนแล้วจ้าเออ
more concerned with survival than war. But the Hive live for conflict. In their minds, all things have to earn the right to exist through victory in combat.
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย What the fuck What the fuck ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยก็ตายอ้าย โอ้ ชื่อกับตาย มันยังคงยิงเราอยู่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนก่อน กดแฮกตรงนี้ครับ โอเค ให้โกสมาแฮกตรง นี้นะครับ
We're blocked. The power fluctuations caused a lockdown.
Yeah, all right. I'm on it. Sit tight.
Hive, incoming.
Stay in one piece.
โอเค
I'll have you out soon.
เราน่าจะต้องปกป้องโกสอีกแล้วนะครับผม เหมือนในครั้งที่แล้วนะฮะ อืมเออ โอเค ว่าไงหนุ่ม ว่าไงไอ้หนุ่ม โอเค เราไม่ต้องปกป้องโกสครับ เราแค่รอดให้ได้เราที่โกสแท็กโอเคเข้าใจละ ไม่เห็นกูเหรอ พวกมึงอ่ะ ตาบอดหรือไงวะ เดี๋ยวกระสุนลูกซองหมดชิบหายละ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีลูกโม่ในตำนานอยู่ เออ แอบแอบแอบนี่แอบตรงนี้มันจะมีใครเห็นตัว <laughs> ต่อจาก หวัดดีครับ นี่ระเบิดเพื่อนมึงตายไปดี เออ ไหนเหรอ อัศวงอัศวินอะไร ไร้สาระ แอบแป๊บนึง reload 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 ใครมัน อะไรนักหนาวะ เอ้า เดี๋ยว กด กด skill ผิด อีปาระเบิด โอ้ย มันอะไรนักหนาวะ เฮ้ย เก็บเก็บเก็บ เฮ้เฮ้หวัดดี ไหนอ่ะ ระเบิดตัวแตกไปดิครับ
Got it.
เกือบเอาตัวไม่รอดนะคุณเนี่ย
Door's been power cycled. Getting a little spicy on my end.
โอเคโอเคไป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  ไปไปไป
Do you need backup?
I can take the heat, but I'm pinned down.
เอาชิบหายแล้วชอมึงเอ้ย เป็นไร อ่า
I need to make a splash, cause some mischief. Get the brood to clear out of here.
What kind of mischief?
How about the loud kind?
The Hive are drawing power from that ritual.
ที่ หืมตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่มึงแม่มึง แป๊บนึงโอ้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 เดือดเดือดครับเดือดครับบอกเลยเดี๋ยวขอขอหาจุดตั้งตัวก่อนแป๊บนึงนะมึงใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นเย็นกันก่อนนะเฟ้ยเออ โอ้โหเคลียร์ โอเคเราต้องมาทำอะไรสักอย่างตรงนี้ จริงจังเลยนี่เออจริงอะไรนักหนาฮะ เดี๋ยว reload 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 โอเค destroy crystal อ๋อโอเคให้ยิงคริสตัลครับผม เปิบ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  เราก็ไม่ได้อ่าน quest เนาะโง่จริงเลยกู โอเค
All right now, whatever you're doing is turning heads. Keep it up.
โอเคฮะอย่าทะเล ทลายครับไปก่อนครับข้างหน้าแม่งเพียบเลยว่ะ
Hive contacts increasing.
แย่ละ แย่ละ แย่ละแย่ละ ไหนหรอ ไหนอ่ะไปไปก่อนดีกว่า ไม่ไม่อยู่แล้วจ้าตัวอะไรอีกวะเนี้ย ยิงแม่งเลยนี่ นัดเดียวจบจบครับ อ่าหวัดดีหวัดดี ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอ อืมไม่เท่าไหร่หรอกอุ๊ยอะไรวะ
That got a response.
ดาบ เฮ้ย Jesus Jesus Christ อุ้ยโอ้ย เอออุ้ยแป๊บนึง ปุ๊บ อืมเฮ้ยเฮ้ยฮึบ อืมอืม โหดมากโหดมากเจ้าซามูไรเว้ย หัว ซินจินซากาอิจินซากาอิอืม มาดิมาดิใครจะเอาอ่ะใครจะเอาอ่ะหืมใครจะเอาอ่ะเอ้ย ไม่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 นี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 ่ ว้าว เอาเอาหวัดดีเจ้าของดาบยังไงอ่ะยังไงอ่ะเจ้าของดาบทำไมก่อจังอ่ะครับอืม โอ้โห เราต้องฆ่าไฮฟ์ก่อนนะครับ quest ของเรานะครับ ปึ๊บเฟียงเวียงเวียงเอ้ยดาบทำให้เราบินได้ว่ะเอ้ยเฮ้ยแม่งหมด <laughs>
Run.
โอเคโอเคโอเคไปไปไปก่อนครับไปก่อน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 เดี๋ยวแตกไปก่อนครับไปก่อนครับพี่น้องเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลยนี่เพียบเลยนี่ ให้ทางนี้ปะเนี่ยโอเค ไปนี่นี่ครับ
There's the control panel.
อ้าวสู้บอสละมั้งเนี่ยเกิดไม่ได้เนี่ยให้ Ghost มาแฮกตรงนี้นะครับผม
The array. It's operational.
อะไรวะน่ะ Jesus Christ ว้าว
Shaw? What did...
ชอบชอบ
Detecting a large hive swarm incoming.
ชอบเป็นเป็นอะไรวะ ตอมมึงยังอยู่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ไฮป์มาอย่างเยอะ
The array's signal is too powerful.
แย่ละ
It's drowning our comms. We're on our own.
โอโอโอล โอโอลหนึ่งสองสามเลยเหรอ
Ships.
ป้า สามเลยเหรอ ทิปให้เลี้ยวพี่น้องคำหนึ่ง เราน่าจะต้องอ่าป้องกันโกสเนี่ยครับผมคิดว่าอย่างนั้น เอ้ยกระสุนไม่มีว่ะแย่ละ ไม่เป็นไร ลูกโม่กูยังใช้งานได้อุ้ยตัวอะไรอีกวะนะเอ้ยอี หลบก่อนครับหลบหลบมาก่อนอืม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 วิสาดวิสาดวิสาด แม่งเอ้ย reload ก่อน กระสุนกระสุนไม่พอใช้มากเป็นอย่างยิ่งในตอนนี้นะครับ ศาสตร์เหรอวิสาดก็แพ้ลูกโม่อยู่ดีแหละเออโอเค Defense Control Room นะครับ มาอีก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 ก็ไม่กลัวหรอกครับน้องๆเออมาดิ มาดิ มาดิ มาดิเออ มาดิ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  แป๊บนึง reload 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 ก่อน reload ก่อน โอ้ยโอ้ยมาเยอะเยอะเยอะไปไหมอันนี้เยอะไปไหมฮะอันนี้อันนี้เยอะไปไหมเนี่ย ใช้ลูกซอง แล้วล่ะจังหวะเนี้ย โอ้ย เยอะจังโว้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเกิดไม่ได้ด้วยอืม เฮ้ยเออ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  แป๊บนึงใจเย็นก่อนเฮ้ย ใจเย็นก่อนเออ ยังอยู่เว้ยยังอยู่ยังอยู่เว้ยเอ้ย โอ๊ย มาจาก ไหนอีกโอ๊ย reload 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 อีกอ๋ออ๋ออย่าพึ่ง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 เด้ออย่าอย่าพึ่งเด้อ มาอีกมามากันอีกเพียบเลย เออ เออจะตาย shit โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออจะตายแล้วเอ้ยเข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอร้อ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 งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง หนึ่งกดปามีดก่อนแล้วอะเออนี่ไงกด C โอเคเออเออ จำสับสนนิดหน่อย โอ้ยตัวอะไรมันยิงโอ้โหออกออกมาอีกชิบหายแล้ว เดี๋ยวออกอย่าเพิ่งยิงครับอย่าเพิ่งยิงครับพี่ออกออก เออเออเออ มาดิออกอะ หาย เฮ้อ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  เฮ้ย มึงอีกตัว เฮ้อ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  ไม่มีกระสุนม่วงเลยเหรอ กระสุนม่วงไม่ drop เลยเหรอ โอ้โอเค ถ้ามีกระสุนม่วงนี่คือเราเราจบงานเลยนะ เสียดายใช้ไปก่อนหน้านี้แล้วว่ะโอ้เสียดายมากเลย เออ รอดเว้ย โอเคครับ โอเคฮะก็ mission end เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ตัดจบแบบคนขี้เกียจ
お前はもう死んでいる。